เรารอโหลดค้างคาวอยู่นะ อุ๊ย เดี๋ยว อู้ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ อยู่กันกับเกม Home Sweet Home Online โดยในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นไวฟุคนใหม่ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ผมจะมาเล่นผู้คุมตนใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าเวโรนาซึ่งเป็นผู้คุมแวมไพร์สาวที่ผิวโอโม่ หน้าโมเอะ คอขาวจั๊วะเลย เอาจริงนะ คอขาวนะอาจจะไม่เกี่ยวหรอก แต่พูดกันตามตรงนะ ตัวละครชีอ่ะก็ผิวขาวจริงนะเว้ย ซึ่งเวโรนาเนี่ย มี status ตามนี้เลยครับ damage 2 speed 2 cost 6 มาพร้อมกับทักษะ 3 ทักษะครับ ซึ่งทุกตัวมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ ทักษะแรกครับ มีชื่อว่าดาบสีชาติ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยจะสามารถสั่งใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเลือดของเวโรนาเนี่ยคือไอชาร์จหลอดเลือดเนี่ยมันเต็มครับ ซึ่งเมื่อเต็มเนี่ยเราจึงสามารถกดใช้งาน skill นี้ได้ ซึ่งส่งผลให้เพิ่มระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก แล้วก็สามารถกดโจมตีค้างเพื่อสร้างคลื่นดาบออกไปโจมตีเซอร์ได้ครับ ซึ่งคลื่นดาบนี้เนี่ยมันทะลุทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราชาร์จไว้นานเนี่ย มันก็จะปล่อยขึ้นได้ไกลมากครับ เห็นว่าสูงสุดเนี่ยสามารถปล่อยได้ถึง 50 เมตรเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ชาร์จไปเยอะเนี่ย หลอดเลือดที่จ่ายไปก็หายไปเยอะตามเหมือนกันครับ แล้วก็ ไอ้ skill ของมันเนี่ย หากเราสั่งใช้งานไอ้ดาบสีชาติอยู่ และถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเก็บไว้ใช้หรือว่าเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เราก็สามารถกด R เพื่อ cancel ได้นะครับ ซึ่งไอ้ดาบสีชาติเนี่ย ก็เป็น skill ที่ขึ้นอยู่กับหลอดเลือดใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับว่า passive ติดตัวของนางที่เกี่ยวกับหลอดเลือดก็มีเหมือนกันครับ นี่ครับ เนตรโลหิต skill นี้เนี่ยเซอร์ที่ถูกเวลาโจมตี มันจะทิ้งกองเลือดเอาไว้ครับ ซึ่งเราสามารถเก็บ กองเลือดดังกล่าว เพื่อมาเติมชาร์จให้กับเวโรนาได้ และหลอดเลือดของเวโรนาเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบ auto ด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ผู้มาเยือนที่มีเลือด 50% หรือต่ำกว่าเนี่ยจะถูกแสดงตำแหน่งล่าสุดเวลา 3 วิด้วย แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ บริวาร ซึ่งสามารถอัญเชิญค้างคาวได้สูงสุด 3 ฝูง ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ค้างคาวเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือจะให้ค้างคาวอยู่กับที่ ซึ่งเวโรนาสามารถ warp ไปยังค้างคาว ที่ เราสแปมหรือเราจุติมาได้ครับ นี่นะครับก็เป็น skill แบบคร่าวๆนะของเวโรนาซึ่งมาพร้อมคำสาปที่มีชื่อว่าขวดเลือดโบราณ ซึ่งเมื่อกดใช้งานเนี่ยจะสร้างลิ่มเลือดไปโจมตีข้างหน้าในระยะ 3 เมตรครับ และสร้างความเสียหายตามพลังโจมตีของผู้คุมตนนั้นได้ตามนี้เลยครับ เวล 1 2 ครั้ง เวล 2 3 ครั้ง เวล 3 4 ครั้ง เวล 4 5 ครั้งตามนี้เลย ปาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็ไปรับชม gameplay กันได้ Let's go โอเค อยู่กับด่านโรงพยาบาล B ครับ มา เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 แล้วก็เริ่มเกมเลย เฮ้ย ประตูไม่เปิดเหรอ งั้นหวานเจี๊ยบนะ นี่แน่ เอาไปก่อนหนึ่งทีเพื่อน สามแล้วไอ้สัตว์ มา อันนี้คือตามเก็บเลือดอยู่นะ ได้เลือดแล้ว อุ้ยไม่โดน เอาละ ได้ยาจะใช้ยาเหรอ ไม่ให้ใช้ครับ ไม่ให้ใช้
Noaptea e domeniul meu.
ใช้คำสาป อันแน่ โดนไปก่อนหนึ่งที ยังไม่รู้ตัวเรา เอาไปก่อนหนึ่งทีนี่เรียบร้อย
Cadete, viața eternă.
คือ feel ไอตัวเนี้ย ตอนใช้ skill อ่ะ มันจะคล้ายๆพีระมิดเฮดครับ ยังไง
Awaken, my beautiful servant.
เอานี้ก่อน
Trezește-te, dragul meu servitor.
แล้วก็ข้างคาวไว้ตรงนี้
Awake, my beautiful servant.
กันพวกโดด และเซอร์หนีไปแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เรารอโหลดค้างคาวอยู่นะ อุ๊ย เดี๋ยว อู้ มา
În întuneric pot fi eu.
อุ้ย ไม่โดน
Hurt me.
อย่าเข้ามา งั้นกูไม่เข้าก็ได้สัตว์ กูโจมตีจากระยะไกลเลย
Trezește-te, dragul meu servitor.
ค้างคาวไว้ตรงนี้
Trezește-te, dragul meu servitor.
อุ้ยเฮียโอ้โห ลืมไปว่าไม่ทะลุไอสัตว์ ชิบหายแล้ว เจอใครไหม เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ ทำไหมเนี่ย โอ้โห แม่งฉีดทำพอดี ไอชิบหาย ยิงสวดด้วยคน สวดด้วยคน เดี๋ยวเอาค้างคาวไปตรงบันไดเลื่อนก่อน อ๋อ ไกลแท่นตรงนี้อีก โอ้ เวรกรรมกู หวัดดีพวก
Your blood sings to me.
ขอเลือดหน่อย เฮ้ย เลือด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  โอเค ได้เลือดละ ได้เลือดเท่ากับได้เรื่องนะ มาโจมตีอย่าง
The darkness hides my Vino la mine.
ตอนนี้ไอ้สัตว์ตัวอยู่ชั้น2 อะ ไอ้เหี้ยไม่โดน นี่แน่
Suflă de etern.
เรียบร้อยครับ
Offer me a gift,
ไม่ตายก็พิการ แล้วสภาพเนี่ย
eternal life.
ยังยมสวดอีก เอาไปกินอีกหนึ่งซะ
Awaken,
โอ้โห
my beautiful servant.
เอาไปกินอีกหนึ่ง บอกแล้วผมยังเล่นไม่ค่อยช่ำนะ เราอาจจะโชคดีที่แบบเจอเซอร์ไม่ค่อยช่ำนั่นแหละจริงๆ
Servant.
เอาไอ้เชี่ยกูลืมกดไอ้คิวไอ้ชิบหายแล้ว ลืมใช้ perk เลยคราวนี้ ไม่ได้วาวุ่นนะแต่มือมันลั่น ใกล้งั้นกูไปตรงนี้แหละ
Trezește-te, dragul meu servitor.
สวัสดีพวกแล้วกู teleport โชว์เลยแล้วกันนี่แน่ รอลงข้างๆไปก่อน เอาเลือดเลยแล้วกัน มาเอ็กคิว นี่ โจมตีเข้าที่หัวไหล่
Noaptea e domeniul meu.
<laughs> แกตายแน่ แกตายแน่ มาเปิดทำงานต่อเนื่อง ไม่โดน ตรงนั้นใช่ไหมฉันรู้นะ มั่วๆเลยกันปึ๊บ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวกูตายไป3ศพแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยไวจัดเลย เจอไหม เนี่ยคือถ้าเกิดมัน combo กับพวก perk หรืออะไรที่มันเปิดจุดเซอร์ได้เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมาก อันนี้คือตอนอัดคลิปเนี่ยผมเองก็โชคดีที่แบบ เจอเซอร์ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่จริง เพราะว่าบางตาถ้าเกิดเจอช่ำนี่เราอาจจะแตกได้นะ
Awaken, my beautiful servant.
คือความยากเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ
Trezește-te, dragul meu servitor.
ก็เกือบเท่าลาตีแหละในมุมผมนะ ประมาณให้ประมาณลิกเกอร์ลาตีอ่ะ
Awaken, my beautiful servant.
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ดักครับ เอาไปกินซะ คนนี้เราจะเก็บไว้คนสุดท้ายนะ
Awaken, my beautiful servant.
มาให้มันติดคือไป อ๋อ อันนี้คือเราใช้ผล perk ไป แล้ว
The night is my domain. Trezește-te, dragul meu servitor.
มา โจมตีดิโดนไหม เฮ้ยกูเจอแล้วไง สวดอยู่ใช่ไหมเราอะ เอาไปกินซะ
The eternal predator.
คือถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าลงทันนะครับ ถ้าเกิดไม่ขึ้นคือเราลงไม่ทันนะแหมใช่ได้ไอ้สัตว์ เอาตรงนี้ก่อน
Awaken,
เผื่อเล่นจุ๊
my beautiful servant. My thirst is unending.
อันนี้อาจจะเปิดประตูผิดจังหวะแหละ โอเคเข้าตรงนี้ไปแล้ว เอาไปกินอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อต
Awaken, my beautiful servant.
เอาตรงนี้ มากูได้เลือดแล้ว อันติ
Redă-te întunericului din tine.
คำสาป เอาไปกินซะเรียบร้อยแท่นโดนปิด แล้วกูเปิดจุดต่อเนื่อง เอาไปกินอีกหนึ่ง
Shall I tempt you with mortality?
อันนี้ไม่น่าจะโดนแต่ไม่เป็นไร มาจับ ให้ได้สิยะมางั้นกูมากูเลย
Sunteți mult prea slab.
มา
Acolo Trezește-te, dragul meu
เลย
ดักไว้ก่อน
servitor.
อุ้ยวกกลับเหรอวกกลับมัน กลับด้วยนี่นะกูกลับด้วยมา ไอสัตว์มานี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราวางดักจุดจู้ก่อน
Awaken,
นี่แน่
my beautiful servant. Trezește-te,
วางตรง นี้
dragul meu servitor.
แล้วตรงนี้เหมือนจะมีเลือดอยู่ใช่ไหมมีเลือดอยู่จริงด้วยงั้นกูเอาเลยแล้วกัน นี่
Surrender to the darkness within.
เอาละได้เวลาโจมตีจากฉัน อันแน่
Sunt prădătorul etern.
เรียบร้อยโดนอีกหนึ่ง
Usturoiul și crucile sunt doar superstiții.
โอ้โหอยู่กันเพียบเลย เอาอีกหนึ่งดอกไป เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา combo กับ perk ไอ แล้วกูกดลืมกดไอคิวไอชิบหาย
Awaken, my beautiful servant. Trezește-te,
คือตา เนี่ยบอกเลยว่าเราโชคดีที่แบบอาจเจอคนไม่ค่อยช้ำนะถ้าเกิดเจอคนช้ำก็เกมตึงอ่ะ
dragul meu servitor.
ตึงยิ่งกว่า ไม่พูดดีกว่า <coughs> หาเซอร์ก่อน จ้าเอ๋เจอใครไหม เจอไหมเนี่ย โอ้ไม่เจอว่ะ เมื่อกี้คือมือมันลั่นน่ะ มือมันลั่นลืมกด E อ่ะ
To my bed.
อุ๊ยไม่โดน
The night is my domain.
เรียบร้อยครับแตก เก็บสี่บะหมี่เกี๊ยวเลย นี่คือท่าเอาชนะครับ รักแร้แอบดับนิดนึงนะ มีการส่งจุ๊บด้วยนะงั้นก็ส่งด้วย ไม่ใช่ละไอ้นี่ เหมือนกูดูอย่างอื่นมากกว่าจริงมันไม่เหมือนการส่งจุ๊บนะ ได้มอละโมกเป็นหนึ่งด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย กูก็ว่า ก็คือเราเจอเซอร์ไม่ช่ำแหละโอเคครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นเวโรน่าบอกเลยว่าเป็นตัวที่ เล่นยากกันแหละคือมันไม่ใช่ยากพอควรนะแต่มันคือเล่นยากเลยอะแต่ถ้าเกิดเล่นเป็นหรือจับทางได้บอกเลยว่าโหดมากครับ ความยากเนี่ยผมให้ เป็นรองลาตีเลยอะ ก็ประมาณลิเกอร์ลาตีแหละครับประมาณนี้แหละ เวโรน่าความยากจู่ๆประมาณนี้แต่ความเก่งผมก็ให้อยู่ประมาณ tier ค่อนไปทาง A เลยอ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ